เที่ยวฮอกไกโดช่วงฤดูหนาวเราไม่ไปดูเจ้ากวินน้อยเดินพาเหรดเนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงฮอกไกโดนะ เพราะอีเวนต์น่ารักน่ารักแบบเนี้ยเขาจะมีแค่ช่วง winter เท่านั้น ที่นี่คือสวนสัตว์อาซาฮิยามะตั้งอยู่ที่เมืองอาซาฮิกาวะค่ะ โดยทริปนี้เรามาเช่ารถขับเที่ยวฮอกไกโดกัน ตั้งใจแวะมานอนที่เมืองนี้เพื่อที่จะไปดูพาเหรดเพนกวินเลยอ่ะ ขอแวะรีวิวที่พักหน่อยละกัน เราพักกันที่ Wise Hotel Asahikawa เอกิเมะค่ะ ห้องกว้างมาก มีมุมนั่งเล่นอีกต่างหาก แถมทำเลดีด้วยนะ ตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟอาซาฮิกาวะเลย ถ้าใครขับรถมาก็จะมีค่าที่จอดรถ 1,200 เยนต่อคืนค่ะ จากที่พักขับรถไปสวนสัตว์อาซาฮิยามะจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที มาถึงก็แวะไปซื้อตั๋วกันก่อน ค่าเข้าคนละ 1,000 เยนค่ะ เข้ามาแล้วเราก็พุ่งตัวไปรอดูพาเหรดเพนกวินก่อนเลย คนมารอดูน้องกันเยอะมาก น้องจะเดินวันละ2ครั้งตอน 11โมงและบ่าย2ครึ่งนะ เดินกันปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ดูพาเหรดเพนกวินเสร็จเราก็เดินเล่นดูความน่ารักของสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์ต่อค่ะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการจัดการสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของสัตว์ให้มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ก็คือบ้านของน้องๆจะถูกออกแบบให้มีความโปร่งโล่ง รวมไปถึง space ภายในสวนสัตว์ก็ค่อนข้างกว้าง และมีสัตว์หลายชนิดให้ดูเลยนะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ